พวกนี้พี่เขาอาจจะเคยสอนกันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ พิมบา โดจีอะไร hammer อะไรพวกนี้เคยสอนกันมาแล้วใช่ไหมครับ โอเค ชุดนี้ ที่เราเคยเรียนกันมานะครับ พี่ๆเขาที่เรียนกันมาที่อยู่มานานพอสมควรคล้ายๆผมนะครับพี่ ถ้ามาเจอชุดนี้ ถ้าแท่งเขียวเนื้อปีกบน ทิ้งไส้ข้างล่างยาวกว่า เขาเรียกว่า pin bar ใช่ไหม เราไม่เรียกตามเขาก็ได้ครับ เราเรียกว่าปีกบน ปีกบน ปีกกลางครับ แล้วก็ปีกล่างครับ สังเกตดูเนื้อเอา แต่ที่เราต้องโฟกัสและสังเกตดูที่สุดครับ ไอหางยาวๆแบบนี้แหละ หางยาวๆครับ แบบนี้ นี่ หางยาวแบบนี้นะครับ คนส่วนใหญ่สอนกันมาว่า ถ้าเนื้อ ตำราถ้าเนื้อปีกข้างล่าง ถ้าเนื้อปีกข้างบนที่ไส้ข้างล่างยาวกว่า มีหมายความมีแรงปฏิเสธราคาขึ้นมา มีแรงซื้อขึ้นมา เราต้องหาจังหวะปลายขึ้นไปถูกต้องไหม ถ้าเนื้อจบแดงทิ้งไส้ข้างบนยาวกว่า ทิ้งไส้แดงปิดเป็นเนื้อแดงด้วยทิ้งไส้ข้างบนยาวกว่า หมายความว่าเป็นแบบใช่ไหมครับเป็น hammer ใช่ไหม sell มีแรง sell ลงมา มีแรงเทขายลงมาเราต้อง sell ตามถูกต้องไหมตำราที่เราเคยอ่านแล้วเคยสอนกันมาถูกต้องไหมครับ เทคนิคของผมครับส่วนเทคนิคไปเลย พี่เราดูครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ทิ้งไส้ฝั่งไหนก็กราฟมันจะวิ่งเข้าหาไส้แบบนี้เลย เป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็เหมือนกัน มันเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ คือมีกฎก็คืออย่าไปเล่นกับส่วน demand และแนวอย่าไปเล่นกับส่วนแนวต้านและแนวรับนะครับ เล่นไม่ได้ เอาไว้เล่น M time frame M15 ขึ้นไปเล่นได้หมดครับ M15 win rate ที่สูง win rate ที่สูงสุดครับ M15 M30 และ 1 ชั่วโมงครับ3 time frame เนี้ย win rate สูงมาก ทิ้งไส้ฝั่งไหนยาวๆก็กราฟมักจะไปทางนั้นเลยครับพี่คือง่ายๆเลย ง่ายๆเลยครับ เอาไว้เล่นตามเทรนนะจากเขากำลังซึมขึ้นนะกับจากเขากำลังซึมลงนะ อย่าไปเล่นจุด demand และ supply ครับเขาชอบหลอกนะครับ มันไม่แม่นอยู่ดีเขายังไม่แม่นอยู่ดี เอาไว้ follow เล่นเอาไว้ follow เล่นตามครับ400-500จุดเราก็สามารถเล่นตามได้ นี่ ถ้าปิดไม่ต้องไปสนใจเนื้อครับ ต่อให้เนื้อจะจบเขียวจบแดงอย่าไปสนใจเนื้อ สนใจแค่หางยาวๆเนี่ยครับ สนใจแค่หางยาวๆเนี่ย ถ้าหางยาวๆข้างล่างครับ ก็ขึ้นไปทำไส้พี่หาจังหวะ sell ได้ครับ ไม่ลงแท่งที่หนึ่งแท่งที่สองเดี๋ยวเขาลงมาเคลียร์ให้อย่างน้อยสักครึ่งหนึ่งครับ อย่างน้อยสักครึ่งหนึ่งครึ่งไส้ที่เราจะเคลียร์ครับ300-400จุดเราก็เก็บได้เนี่ย ไม่ต้องไปตั้ง TP ประมาณแบบปลายไส้แล้วก็ปลายไส้นะเขาจะไม่ถึงนะ ให้เราเก็บแค่ครึ่งไส้ครับ เรา follow เล่นตามได้ชุดนี้ เล่นสั้นตามได้ อันนี้คือวิธีเล่นสั้นครับ ถ้าเรามั่นใจว่าเขาจะลงได้ต่อแรงๆเราก็ถือต่อได้เรื่อยๆครับ แล้วแต่เลย ถ้าปีกกลางเราไม่เล่นนะ ถ้าปีกกลางแบบนี้เราไม่เล่นนะครับ เขามีโอกาสขึ้นไปเคลียร์ข้างบนและข้างล่างทั้งสองทางเราจะไม่เล่นครับ หาแท่งแบบนี้ครับ เนื้อเขียว เนื้อแดงไม่ต้องสนใจเนื้อครับ สนใจแค่ไอหางยาวๆนี่แหละ สนใจหางยาวๆนี่แหละครับ นี่ ไม่ต้องไปสนใจเนื้อนะ สนใจแค่หางยาวๆครับ หางยาวๆฝั่งนั้นก็กราฟจะวิ่งเข้าหาทางนั้นเลยครับพี่